กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ผมจะมาทำเมนูใหม่นะครับผมเมนูแบบ มาม่านะครับผมนี่ครับ มาม่านะครับเป็นมาม่าเกาหลีครับรสไก่เผ็ดเกาหลีนะครับผมโอเคครับวันนี้เราจะกิน4ซองเลยนะครับผมคนเดียวนะครับกิน4ซองครับ แล้วใส่นี่ด้วยนะครับผม1ถุงเป็นเห็ดนะครับผมเห็ดเข็มนะครับผมวันนี้เรามาดูกันเลยว่าเมนูนี้ มันจะอร่อยขนาดไหนครับผมเราไปชมกันเลยครับผมแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ
ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับผม เมนู รสไก่นะครับผม สูตรเกาหลีนะครับนี่นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็มากินเลยนะครับผม ว่าอร่อยแค่ไหนนะครับผม เริ่มเลยฮะ อร่อยจริงครับผม อร่อยมากแล้วก็เผ็ดมากด้วยนะครับ เผ็ดจริงๆครับพี่น้อง เผ็ดมากเลยครับ แต่ว่าอร่อยมากครับผม
ถ้าพี่น้องอยากทานบ้านอยากจะทำแบบลองทานดูนะครับ บอกเลยครับว่าอร่อยครับผมเผ็ด ถึงใจครับ ไข่ น้ำเย็นๆนะครับผม ไข่ เผ็ดมากเลยครับผม โคตรเผ็ดเลยครับ นี่นะครับ มาม่าสี่ซองนะครับผม จะไม่เหลือแล้วครับ เผ็ดจริงๆครับ ผมไม่ไหวนะครับผมกินน้ำก่อนนะครับ
หมดเลยครับ หมดแล้วนะครับผมมาม่าสี่ซองกับเห็ด บ้านเราเรียกว่าเข็มนะเห็ดเข็มนะครับผมหนึ่งถุงนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วถ้าใครชอบก็ กดไลค์นะครับผมแล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็เริ่มทำ YouTube ใหม่นะครับผมยังไม่ผ่านโปรนะครับยังไม่ผ่านนะครับแล้วก็ขอน้ำใจไปกับจากทุกคนเลยนะครับผมที่ดูช่องผมอยู่ขอละไลค์นะครับผมแล้วก็ช่วยติดตามด้วยนะครับครับผมตอนนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย